สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักปรัชญาและนักเศรษฐศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า จอห์น สจวต มิล บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักคิดที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ตะวันตก ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยบทเรียนอันทรงคุณค่าที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราทุกคนในการพัฒนาตนเอง เขาเกิดในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหก ในครอบครัวที่พ่อของเขาเจมส์มิลเป็นนักปรัชญาและนักประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียง เรื่องที่น่าทึ่งเกี่ยวกับชีวิตของมิลเริ่มตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อพ่อของเขาตัดสินใจจัดการศึกษาให้ลูกชายด้วยตนเองโดยมีเป้าหมายที่จะสร้างให้เขาเป็นอัจฉริยะและนักปฏิรูปสังคม เด็กชายจอห์นเริ่มเรียนภาษากรีกตั้งแต่อายุเพียงสามขวบ และเมื่ออายุแปดขวบ เขาได้อ่านงานของเพลโตอริสโตเติลและนักประวัติศาสตร์กรีกคนสำคัญ พออายุ สิบสอง ปี เขาได้ศึกษาตรรกศาสตร์ขั้นสูงและเศรษฐศาสตร์ที่เด็กส่วนใหญ่ในวัยเดียวกันไม่มีทางเข้าใจได้ การศึกษาของเขาเข้มงวดอย่างเหลือเชื่อ ไม่มีเวลาเล่น ไม่มีวันหยุด และไม่มีเพื่อนในวัยเดียวกัน ทุกวันเต็มไปด้วยการศึกษาและการทำงานหนัก แม้จะมีความรู้มากมายมหาศาล แต่ในช่วงอายุ ยี่สิบ ปี มิลก็ประสบกับภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง เขาเขียนในอัตชีวประวัติว่า ผมถามตัวเองว่า ถ้าทุกความปรารถนาในชีวิตของผมสำเร็จในขณะนี้มันจะทำให้ผมมีความสุขอย่างยิ่งหรือไม่และเสียงในใจผมที่ผมไม่สามารถเพิกเฉยได้ตอบว่า ไม่ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา มิลค้นพบว่าการพัฒนาสติปัญญาเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับชีวิตที่สมบูรณ์ เขาเริ่มหันมาอ่านบทกวี ฟังดนตรี และเปิดใจสู่อารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น เขาเขียนว่า ผู้ที่สนใจเฉพาะสิ่งที่ตนเองสนใจและไม่สนใจความรู้สึกและความปรารถนาของผู้อื่น จะไม่มีวันมีความสุขที่แท้จริงชีวิตของมิลเปลี่ยนไปอีกครั้งเมื่อเขาได้พบกับแฮร์เรียตเทเลอร์ หญิงที่มีปัญญาเฉียบแหลมและมีความคิดก้าวหน้า ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทางปัญญาที่ลึกซึ้งแม้ในตอนแรกแฮร์เรียตจะเป็นภรรยาของคนอื่น มิลและแฮร์เรียตแลกเปลี่ยนความคิดและทำงานร่วมกันเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งสามีของเธอเสียชีวิตและทั้งคู่ได้แต่งงานกันในที่สุด มิลยอมรับอย่างเปิดเผยถึงอิทธิพลของแฮร์เรียตต่องานเขียนและความคิดของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหนังสือว่าด้วยเสรีภาพ และการตกอยู่ภายใต้ของสตรีเพศ ซึ่งเป็นงานที่แสดงจุดยืนสนับสนุนสิทธิสตรีอย่างแข็งขัน มิลเขียนถึงภรรยาว่า เธอคือแรงบันดาลใจทั้งหมดของผม เธอทำให้ความคิดของผมที่ดีที่สุดกลายเป็นจริง แนวคิดและปรัชญาที่ยังมีพลังถึงทุกวันนี้ หนึ่ง หลักการแห่งเสรีภาพ มิลเชื่อว่ามนุษย์ควรมีเสรีภาพในการคิดและแสดงออกอย่างเต็มที่ ตราบใดที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น เขากล่าวว่า เสรีภาพเพียงอย่างเดียวที่สมควรแก่ชื่อนี้คือการแสวงหาความสุขในวิถีทางของเราเองตราบใดที่เราไม่พยายามพรากมันไปจากผู้อื่น แนวคิดนี้สอนให้เราเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างเปิดใจรับฟัง และตระหนักว่าความคิดที่แตกต่างไม่จำเป็นต้องถูกเก็บกดแต่ควรได้รับการถกเถียงด้วยเหตุผล สอง ลัทธิประโยชน์นิยม มิลพัฒนาแนวคิดเรื่องประโยชน์นิยมที่ว่า การกระทำที่ถูกต้องคือการกระทำที่ก่อให้เกิดความสุขสูงสุดแก่จำนวนคนมากที่สุด แต่เขาแตกต่างจากนักคิดรุ่นก่อนตรงที่เน้นคุณภาพของความสุขมากกว่าปริมาณ ดีกว่าที่จะเป็นมนุษย์ที่ไม่พอใจ มากกว่าเป็นหมูที่พอใจ ดีกว่าที่จะเป็นโสกราตีสที่ไม่พอใจ มากกว่าเป็นคนโง่ที่พอใจ คำกล่าวนี้สอนให้เราแสวงหาความสุขที่มีคุณค่า ความสุขที่พัฒนาศักยภาพของมนุษย์มากกว่าเพียงแค่ความพึงพอใจชั่วคราว สาม ความสำคัญของการศึกษาและการพัฒนาตนเอง แม้จะมีประสบการณ์ไม่ดีกับการศึกษาที่เข้มงวดในวัยเด็ก แต่มิลยังคงเชื่อในพลังของการศึกษาและการพัฒนาตนเอง เขาเน้นว่าการศึกษาที่แท้จริงคือการสอนให้คนคิดด้วยตนเองไม่ใช่เพียงแค่จดจำข้อมูล มนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นตามแบบแผน แต่เป็นต้นไม้ที่ต้องการเติบโตและพัฒนาทุกด้านตามแนวโน้มของแรงผลักดันภายใน บทเรียนจากชีวิตของเขา หนึ่ง สมดุลระหว่างเหตุผลและอารมณ์ความรู้สึก ประสบการณ์ภาวะซึมเศร้าของมิลสอนเราว่า ชีวิตที่สมบูรณ์ต้องมีทั้งการพัฒนาสติปัญญาและจิตใจ ความรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องเปิดใจรับความงามในศิลปะดนตรีและความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย สอง ความกล้าหาญทางความคิด มิลกล้าที่จะเสนอแนวคิดที่ท้าทายสังคมในสมัยของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิสตรี เสรีภาพในการแสดงออก หรือการปฏิรูปการเมือง เขาสอนให้เรากล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อแม้จะถูกคัดค้านจากคนส่วนใหญ่ สาม เรียนรู้จากวิกฤต วิกฤตทางจิตใจของมิลไม่ได้ทำให้เขาล้มเลิก แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบตัวเองและมุมมองใหม่ในชีวิต นี่สอนให้เราเห็นว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดอาจเป็นโอกาสให้เราเติบโตและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สี่ พลังของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ระหว่างมิลกับแฮร์เรียตเทเลอร์แสดงให้เห็นถึงพลังของความรักและมิตรภาพที่มีต่อการพัฒนาตนเอง ทั้งคู่ช่วยเหลือกันทั้งในด้านความคิดและจิตใจ ทำให้ทั้งสองเติบโตและสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ ห้า การใช้ชีวิตตามค่านิยมของตนเอง มิลไม่เพียงแต่เขียนถึงเสรีภาพ แต่เขายังใช้ชีวิตตามอุดมการณ์ของตัวเองแม้จะต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม นี่คือแบบอย่างของความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองและยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ คำพูดที่ทรงพลัง มิลมีคำกล่าวที่ทรงพลังและสร้างแรงบันดาลใจมากมาย ที่ยังคงมีความหมายในยุคปัจจุบัน บุคคลที่ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าที่เขามีอยู่แล้วจะไม่มีวันก้าวหน้า การสำรวจตรวจสอบเป็นแก่นแท้ของปัญญา สิ่งที่ก้าวข้ามความเจ็บปวดทั้งหมดได้คือพลังของความคิด ผู้ที่รู้เพียงด้านเดียวของเรื่องใด แท้จริงแล้วไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนั้น ความกล้าหาญใช้ไม่หมด ยิ่งใช้ยิ่งมีมากขึ้น บทสรุป จอห์น สจวต มิลจากโลกนี้ไปเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เมืองอาวิยองประเทศฝรั่งเศส แต่แนวคิดและปรัชญาของเขายังคงมีชีวิตและทรงพลังจนถึงทุกวันนี้ ท่ามกลางความวุ่นวายและความซับซ้อนของโลกปัจจุบัน แนวคิดของมิลเรื่องเสรีภาพ การเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง และการแสวงหาความสุขที่มีคุณค่ายังคงเป็นเข็มทิศที่ชี้นำให้เราค้นพบความหมายและคุณค่าในชีวิต